โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็มีเกมมาแนะนำกันอีกแล้วก็เป็นเกมฟรีใน Steam ครับ ชื่อ Polygon เป็นเกมยิงเอ่อยึด พื้นที่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจว่าคุณจะเล่นดีหรือเปล่า โอเค โอเคก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็เลเวลสิบเอ็ดนะครับ มีปืนอะไรบ้าง ตอนนี้ก็มีปืนให้ซื้อก็ประมาณนี้นะครับ เกมนี้ เขาจะมีประมาณนี้ อันนี้คืออะไร skin นะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็มีปืนผมที่ใช้ได้ก็มี เอ็ม สิบหก เอ่อ เอ็ม เค สิบสี่ ที่ซื้อไว้แล้วนะ อ่า โอเค ส่วนปืนเนี่ยก็ scope อะ ถ้าจะแต่งได้ก็ต่อเมื่อว่าคุณต้องเล่นให้ดาวของปืนมันขึ้นก่อน ก็คือต้องเล่นปืนนั้นๆให้ดาวมันขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็สามารถแต่ง กล้องพวกนี้ได้ โอเค เดี๋ยวผมยังไม่ได้เล่น เอ เค เลย เดี๋ยวไปเล่น เอ เค กันดีกว่า ด่านแล้วเนี่ย ไม่เคยเล่นด่านนี้ด้วย ก็มันจะยึดพื้นที่นะครับ แต่ด่านนี้เหมือนจะมีแค่สอง สองที่นะ โอเค ก็ไปยึดให้แต้มมันขึ้นนะครับ ตอนนี้เราโดนยึดหมดละ เราไปยึด B หรอ เพื่อนเราไปยึด B ครับ ตอนนี้ตามเพื่อนไป เฮ้ย เฮ้ย เห็นเราแล้ว โอ้ เพื่อนตายหมดเลย กำแล้ว โอเค ตาย อ๋อ เพื่อนมาช่วยที เพื่อน ตอนนี้กำลังยึด B อยู่นะครับ เอ้า ลงไปนอนแล้ว เพื่อน อุตส่าห์จะมาช่วยลงไปนอนแล้ว เฮ้ย หลอดไม่เดินแสดงว่ามีคนอยู่ในพื้นที่นะครับตอนนี้ โอ้โห คิส <coughs> โอเค B ยังไม่ได้ A ก็ยังไม่ได้ เอายังไงครับ จังหวะนี้ครับ เพื่อนไป วิ่งไปแล้ว เพื่อน จำเอาไปแล้ว จำเอาไปแล้ว ว้าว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  โอเค โอเค เรายึด A ได้หรือเปล่า มาดูกัน โอ้ย ตกใจหมด โอเค ไปกันต่อครับผม เฮ้ย สไนด์เหรอ ไม่วัดดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย กระสุนหมด เราเดี๋ยวเราต้องไปยึด B ต่อนะท่านผู้ชม ไป B ต่อดีกว่า ตอนนี้ A เพื่อนเราเกลื่อนละ โอ้โห ยิงไม่โดนเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห มันอยู่ข้างบนเต็มเลย <laughs> สามตัว เดี๋ยว เอาไงดีวะเนี่ย โอเค ตายหนึ่ง โอ้ดีดอยู่นะ เอ เค เอาเรื่อง เอาเรื่องเหมือนกัน ดีดเอาเรื่องเหมือนกัน อุ้ย ลงไปหนึ่ง โอ้โห ระเบิดพี่เขาแม่นจริงนะ สุดใช้ได้เลยนะ อ่า เราเล่น เราเล่นจนสมใจละ เอ เค <coughs> ผมคิดว่าเราน่าจะปลดล็อกสโคปได้ละ เดี๋ยวเรามาเล่น เอ็ม สิบหก กันสักหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนอยู่ข้างหลังเราคนหนึ่ง โอ้โหสไนเวละ โอ้โห มันระเบิดตัวเองตาย <laughs> โอ้ยหนอย ไปไปเราหาไปยึดเอหน่อยสิ มันยากเย็นแสนเข็ญตรงไหนเนี่ย โอ้วิ่งอ้อมไกลอยู่นะเนี่ย วิ่งตามเพื่อนเนี่ย ไปมันเป็นทางลับเหรอเพื่อน เฮ้ยใครอยู่อ่ะ โอเคเพื่อนเข้าไปแล้ว ตอนนี้เรายึดแล้วนะ โอ้โหตัวเด้งเลยเหรอ อุ้ยเพื่อนดับ โอ้โหแต้มเราคือห่างมากอะท่านผู้ชม โอ้ยเกือบโดน เปิดเขาก่อนเกือบเราเกือบตายเองนะ <laughs> ยิงไม่โดนเขา ข้างบน ข้างๆมา โอ้โหเรียงเลยอะ สงสัยตอนนี้เราคงจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปนะท่านผู้ชมผมว่านะ เรายังยึดบีไม่ได้ มันก็มันก็มันก็กันดีเอาเรื่องเลยอะฝั่งนั้นอะ โอ้เพื่อนเราเล่นสไนแล้วท่านผู้ชม ตายไปสองเลยนะ ตายไปสามเลยนะ ผมไม่มีเลือดทำไงวะเนี่ย ตายสอง โอ้โห นี่เสือป่าจระเข้ สี่สิบสามแต้มเราก็จะแพ้แล้วทุกคนเอ้ย เสียงระเบิดลั่นมากนะ เอาละเพื่อนเรายึดบีละ ไปช่วยครับผมกำลังเสริม เฮ้ย เกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อย แต่ เอ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ เพื่อนต้องดู เอ หน่อย โอ้ให้เกือบตาย อุ้ยสไนด์อุ้ย โดนหลอย ถ้าตรงไหนแบบคนไม่มีคนคุมเราต้องไปช่วยตรงนั้นทุกคน ชิบเป่งละ เอ โดนละ เอ โดนละ ชิบเป่งละ อย่าให้มันได้คืนไม่ ต้องช่วยกันดี เราจะไม่ให้มันได้แต้มครับท่านผู้ชม โอ้ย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  โหสวยเพื่อน โอเคเพื่อน สวย เพื่อนอยู่ข้างบน <laughs> โอเคเราอุ้ยแต่ A เยอะอยู่นะ ว่าไปแล้วก็ B ซะหน่อย เฮ้ย A ก็โดนเหรอ A โดนว่ะโอ้โหโดนแล้วอ่ะ อื้อหือ มุมนี้ อุ้ย B ก็โดนอีกโอ้โห เพื่อนทำไมหลวมจังเลยอ่ะ จากจะพลิกอะเนี่ยโอ้โห มันกลับไปนำคืนแล้วอ่ะ อืม เอาเรื่องเลย เรายึดก่อนเรายึดก่อน โอ้โหแพ้จนได้ครับผม <coughs> ก็เกมก็จะมีประมาณนี้ครับผมว่ามันสนุกดีนะก็ ไปลองเล่นก็ได้นะครับผมชื่อเกมว่า Polygon นะครับโอเคก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ